ฮะ ไปแล้ว ไปเดินก่อน โอ้ยพี่ผมได้แค่ตรงเนี้ย
อ้าวมาสองข้างเลยวะ
ไปเดินก่อนอย่าเดินก่อนไม่ได้เดินเดินคู่เหรอ สวยค่ะลูก ไหนบอกห้ารูปไง กดยับเลย
นี่มาประมาณเจ็ดรูปแล้ว
ไม่เข้าสักใบเลยครับ
แม่แบตหมด
ไฟแม่งแรง
เอากว่า
เหมือนไฟตรงแคทวอล์กไม่เท่ากัน ใช่ปะ
เรื่องเดียว ไปดีกว่า เดี๋ยวเราไป
ข้าง
เรียกให้เปล่า
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอเค
อันนี้เล็งไว้ดิ
พี่ไปยืน
เดินเดินเราสนุกมาก
พี่ผมจอดตรงยืนนี่แล้วตรงกลาง center เลย
มึงอะไปยืน center
เฮ้ยผมไม่ยืนผมปี
โอเค
โอ้ยจับมือด้วย
เออของแขน อะไรนะ
นี่ถ้าไม่ชัดก็ไม่รู้ว่าไง speed ห้า
ใช่
โก
แต่ F ที่สามสิบแปด
bokeh พอดีจะแบบว่าเป็น bokeh
เดฟสวย
ต้องเป็นหนึ่งจุดสี่
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดฟสวยๆมีเซโลยากที่เลย โค้ดก่อน
จบ
แปด
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแฟชั่นโชว์ของเราในวันนี้นะคะ Ladies and gentlemen, this is Perfect ten Playful and Luxurious Design Fashion Show สวยงามอลังการนะคะ
สุดยอดมากๆ เมื่อกี้ผมอยู่เนี่ยนะฮะ รู้สึกว่าแบบดูไม่ออกเลยอ่ะ พอเห็นจิวเวลรี่นึกว่าเป็นจิวเวลรี่แบบที่มีแบรนด์อยู่แล้ว ที่ออกขายอยู่แล้ว โดยเฉพาะเป็นจิวเวลรี่ที่มาจากต่างประเทศด้วย แบรนด์ชั้นนำจากยุโรปอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
แล้วอย่างที่บอกว่าคอนเซปต์ปีนี้คือจะต้อง playful ด้วย คือมีสีสันมีความสดใสน่ารักมีความเป็นคนอารมณ์ดีขี้เล่น
ครับ
แต่ว่าก็สามารถจะใส่ออกงานได้อย่างสวยงามอลังการนะคะ กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะได้เห็นไปเลยว่าดีไซเนอร์ท่านนี้นะคะ ได้ออกแบบนะคะชิ้นงานนี้
ออกแบบชิ้นนี้ ครับผมอ่ะเดี๋ยวเรียนเชิญดีไซเนอร์ด้วยนะครับ เพราะในลำดับต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะประกาศรางวัลแล้วนะฮะ
เดี๋ยวให้เหล่านางแบบของเราถอยหลังมาคนละสองก้าวก่อนดีกว่านะคะ โอเคค่ะ
เชิญนะครับอ่ะเดี๋ยวเชิญประกบคู่เลยนะครับ กับเราดีไซเนอร์ และที่สำคัญเนี่ยจะได้รู้ด้วยนะฮะเวลาที่เราประกาศรางวัลเนี่ยจะได้รู้ว่าเป็นของใครนะครับ ใครยกเดินขึ้นมานะฮะ
เวทีเราดูเวทีเราดูเล็กไปขนาดตาเลยนะคะคุณท็อปค่ะ
ใช่
เก็บไม่พอเราสองคนจะไปอยู่ตรงไหนดีกันคะ
เราอยู่ตรงแบบสุดขอบแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะโอเคนะฮะดูอลังการดูดีมากเลยนะฮะด้านหลังของเรานะครับอ่ะในโอกาสนี้นะฮะผมขอเรียนเชิญท่านประธานนะครับ
ค่ะ
ให้เกียรติขึ้นบนเวทีหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อจะมอบรางวัลให้กับแต่ละท่านในวันนี้นะครับ ผมขอเรียนเชิญนะฮะคุณวินิจฉัยนะครับแจ่มแจ้งนะครับซึ่งท่านเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ Vice Minister of Commerce นะครับขึ้นมามอบรางวัลให้แต่ละท่านนะครับ ซึ่งรางวัลแรกของเรานี่จะเป็นรางวัลชมเชย มีทั้งหมด ห้า รางวัลด้วยกันครับ
So ladies and gentlemen, we will start presenting with the honorable mention prizes, which we have five prizes to give away. And in this honorable mention prizes, we'll receive a cash of five hundred U S dollar. Ladies and gentlemen, are you ready? พร้อมไหมคะ
พร้อมไหมฮะ พร้อมนะฮะ
And now I would start with the first honorable mention prize. และผลงานชิ้นแรกที่จะได้รับรางวัลชมเชย พร้อมกับเงินรางวัล ห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ และโล่เกียรติยศ ได้แก่ผลงานที่มีชื่อว่า Festival Flag ค่ะ ออกแบบโดยคุณชายสุดาลิมสุนทรค่ะ และสนับสนุนการผลิตโดยบริษัท Regal Jewelry ค่ะ
เชิญเลยครับ ยินดีด้วยนะครับ ว้าวอลังการมากนะอันนี้กีตาร์ได้เห็นไหมครับ
สีสันสวยงามคือแสดงถึงความ playful นะคะตรงกับคอนเซปต์แล้วก็
ใช่แล้วฮะ
luxurious ด้วย เดี๋ยวขอเก็บภาพสักครู่หนึ่งนะคะ
ครับ
รางวัลชมเชยรางวัลแรกนะคะ เรามีทั้งหมด ห้า รางวัลค่ะ
ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับดีไซเนอร์ท่านแรกของเรานะคะ และผลงานสวยๆด้วยนะคะ And next honorable mention prize goes to รางวัลชมเชย รางวัลต่อไปได้แก่ผลงานที่มีชื่อว่า
ว้าว
Season are Coming ออกแบบโดย Miss Indica ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณ Indica ด้วยนะคะ และสปอนเซอร์การสนับสนุนการผลิตโดยบริษัทลาซัวคัมพานีฟอร์เจอรี่ วันนี้นะคะดีไซเนอร์ของเราไม่มาแต่ว่า
ยินดีด้วยนะฮะคุณไอซ์ครับ
ให้นางแบบของเรานะคะเป็นผู้แทนนะคะ เพราะถือว่าเป็นผู้ที่
อ่า
present
ครับ
เครื่องประดับออกมาได้อย่างสวยงาม
เพราะว่าวันนี้ดีไซเนอร์ไม่ได้มานะฮะดูสวยอลังการมากนะครับ
โอ้โหนะคะ
คุณไอซ์ฝากเก็บไปด้วยนะฮะห้าร้อยเหรียญไม่ต้องนำไปใช้ในการช้อปปิ้งคืนนี้นะครับ
แหมนะคะ เดี๋ยวฝากเก็บไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับดีไซเนอร์ของเราคุณอินิก้าซึ่งติดภารกิจไม่ได้มาในวันนี้
นะฮะ ครับ
รางวัลชมเชย รางวัลต่อไปเลยนะคะ ได้แก่ผลงานที่มีชื่อว่า So the next honorable mention prize goes to Endless ค่ะ ออกแบบโดยคุณธนิพนธ์บุษยกนิษฐ์นะคะ และสปอนเซอร์การผลิตโดย จี ไอ ที ของเราค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะครับ จะมาคู่พร้อมกับนางแบบของเรานะฮะ
บางทีเราเห็นเป็นชิ้นงานที่เป็นแบบวาด แต่พอออกมาเป็นเครื่องประดับสวยๆ และอยู่บนเรือนร่างแบบนี้ยิ่งทวีคูณความสวยงามอลังการเข้าไปอีกขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับ ใช่แล้วครับ ยินดีด้วยนะครับ
And next is the fourth honorable mention prize which goes to รางวัลชมเชยรางวัลต่อไปได้แก่ผลงานที่มีชื่อว่า Purity ค่ะ ออกแบบโดย Miss Kim An Wee ค่ะ Sponsored by Shining Gold Bullion ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะ Congratulations to Kim An Wee.
ซึ่งพอเห็นชิ้นงานจริงๆนะฮะสวมใส่อยู่บนนางแบบของเรามันดูสวยและดูเลอค่ามากนะครับ เหมือนที่เมื่อสักครู่นี้นะฮะทางคณะกรรมการได้บอกไปว่าต้องสามารถสวมใส่และดูจริงและสามารถจะขายได้ด้วยนะครับ ยินดีด้วยครับ
And next is the fifth honorable mention prize, which goes to รางวัลชมเชยรางวัลที่ ห้า ได้แก่ผลงานที่มีชื่อว่า River of Heaven The Milky Way ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้คุณยนทิดาปัญญาสร้างสรรค์นะคะ สนับสนุนการผลิตโดยบริษัท Regal Jewelry จำกัดค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แน่นอนวันนี้นะคะนางแบบของเรา น้องกรีนก็สวมใส่ออกมาได้อย่างสวยงามเลยนะคะ
ยินดีด้วยนะครับ ทั้งหมด ห้ารางวัลแล้วใช่ไหมครับ
ครบ ห้า รางวัลแล้วสำหรับรางวัลชมเชยค่ะ
รางวัลชมเชยนะครับอ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาต่อในรางวัลต่อไปเลยดีไหมครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ เรามาต่อที่รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่
ค่ะ
สาม นะครับ มีทั้งหมด สอง รางวัลด้วยกันครับ และในรางวัลนี้นะฮะก็จะมีเงินสดมูลค่า สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ หรือว่า หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ พร้อมกับโล่เกียรติยศนั่นเองนะครับ รางวัลนี้คือ the third runner-up prizes. We have two of them. และผู้ที่ได้เป็นรองชนะเลิศอันดับที่ สาม ได้แก่ ผลงานที่มีชื่อว่า Draw a Dagger and Tear Up This Cocoon ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะ Miss Sarah Shalahidian.
Congratulations.
Yes. Is that Yes. Congrats. แล้วสปอนเซอร์นะฮะผลิตจากทางบริษัท Panda Jewelry จำกัดนะครับ Draw a Dagger and Tear Up This Cocoon.
ขอเสียงปรบมือให้กับดีไซเนอร์ของเราด้วยนะคะ เจ้าตัวเองโอ้ตกใจเลยนะคะ เมื่อครู่นี้ Oh, is it me? That's you. <laughs> ใช่เลยนะคะ
ยินดีด้วยนะครับ Congrats.
Trophy and your cash. Don't forget your cash, one thousand U S dollar.
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ สาม นะครับ มีทั้งหมด สอง รางวัลด้วยกันนะครับ มาต่อที่อีกหนึ่งรางวัลเลยดีกว่านะครับ ได้แก่ ผลงานนี้นะฮะมีชื่อว่า Art Deco ครับ คุณธีรวุฒิอาปะโมนะครับ ผลงานนี้นะผลิตโดยบริษัท Marvel Jewelry จำกัดครับ เริ่มลุ้นเลยนะฮะคุณกีตาร์ครับ รางวัลเรามอบไปทั้งหมดนี่เจ็ดรางวัลแล้วนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ ก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนี้จะเข้าสู่การประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะคะ ซึ่งมีหนึ่งรางวัลและก็จะได้รับรางวัลนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะคะพร้อม which goes to และผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่ผลงานที่มีชื่อว่า Glory of Lotus ค่ะ Mister Earn Y J Shen, sponsored by Beauty James Factory. ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ Congratulations. ขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่เขาเรียกว่าช่วงลุ้นระทึกนะคะ
ลุ้นมากแล้วเพราะตอนนี้จะเหลือแค่รองแล้วก็ผู้ชนะเลิศเลยนะครับ ตอนนี้เพียงแค่สองรางวัลเท่านั้นเอง
ใช่แล้วค่ะ ขออนุญาตย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าผู้ชนะในการประกวดของเราจะได้รับโล่พระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีนะคะ พร้อมด้วยเงินสดมูลค่านะคะ สามพัน ยู เอส ดอลลาร์และโล่เกียรติยศนั่นเองนะคะ
แล้วผมขอบอกรองเลยละกันนะฮะ เดี๋ยวจะประกาศพร้อมๆกันนะครับสำหรับรองชนะเลิศนะฮะก็ได้รับเงินสดมูลค่า
ค่ะ
หนึ่งพัน เนอะไม่ใช่สิครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือว่า สองพันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะครับ พร้อมโล่เกียรติยศนะครับ
โดยที่เราจะทำการประกาศรางวัลชนะเลิศนะคะ รายชื่อดังต่อไปนี้นะคะ ผลงานที่คุณท็อปจะประกาศคือรางวัลชนะเลิศค่ะ
ชนะเลิศนะครับ และผู้ที่ได้เป็น winner นะครับ หรือ The Winner ในค่ำคืนนี้ และจะเป็นผู้ชนะเลิศในโครงการนี้กับ GIT World's Jewelry Design Award สองพันสิบหก This goes to the winner, okay? This is the winner. The name I'm about to call is the winner. ผลงานมีชื่อว่า The Magical Moment จาก Elisa Loza Lomandori. That's you, right? The Magical Moment.
Congratulations! เจ้าตัวเองก็ยังตกใจอยู่ยังอยู่ในช็อกอยู่นะคะยังภวังค์แห่งความตกใจอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นแน่นอนนะคะว่าในวันนี้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนั่นเองนะคะ So definitely the first runner-up would go to Celebration Night โดยคุณอภิชยาจันสันใจนะคะ ซึ่งสปอนเซอร์โดย จี ไอ ที ของเราขอเสียงปรบมือไปด้วยพร้อมๆกันเลยนะคะ
แต่แล้วนะผู้นะฮะได้รับการสปอนเซอร์จาก จี ไอ ที นะครับ ผู้ชนะเลิศของเรานะครับอลิโรซ่านี่นะฮะบินตรงมาจากสโลวาเลยนะครับ เพื่อจะมางานนี้แล้วก็คุ้มค่าการเดินทางจริงๆนะฮะเพราะว่าได้เป็นผู้ชนะเลิศด้วย เดี๋ยวตอนนี้ขอเรียน
ขออนุญาต
รอง
รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะ คุณอภิชยาจันสันใจนะคะ ในผลงานที่มีชื่อว่า Celebration Night ขอเสียงปรบมือให้กับเธอด้วยนะคะ
ถึงเวลากับการ celebrate แล้วด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะครับ
ผลงานชิ้นนี้ก็ได้รับการสนับสนุนการผลิตจากทาง จี ไอ ที ของเรา ค่ะ มีความ playful แล้วก็ luxurious นะคะสมกับหัวข้อในครั้งนี้ ในช่วงต่อจากนี้เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านถ่ายภาพนะคะร่วมกันนะคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเชิญทีมงานช่วยจัดหน่อยนะครับ เราอาจจะ ผมอาจจะลองหลบมาก่อนนี้กันแหละนะฮะ
เดี๋ยวสำหรับรางวัล The Winner ของเราซึ่งจะต้องอ่าไปรับโล่พระราชทานนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราขออนุญาตใช้ช่วงเวลานี้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกันก่อนนะคะ
ถ่ายภาพก่อนนะครับ ถ่ายภาพนะครับอ่ะ
เดี๋ยวเรียนเชิญท่านที่ได้รับรางวัลด้านหน้าเลยนะคะขยับขึ้นมาด้านเดี๋ยวทีมงานช่วยจัดนิดนึงนะคะ
ฝากนางแบบยืนใจนะกับผลงานของคนไทย แล้วก็งานนี้นะฮะที่คนไทยเนี่ยถือเป็นเจ้าภาพในการจัดขึ้นมานะครับกับ GIT World Jewelry Design Award สองพันสิบหก ครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านประธานในงานของเรานะคะท่านวินิจฉัยแจ่มแจ้งท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงพาณิชย์นะคะหน่วยงานพันธมิตรนะคะไม่ว่าจะเป็นกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงานและกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะคณะกรรมการการตัดสินการประกวดของเราแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเหล่าดารานางแบบที่พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีครับ